2 3
พี่น้อง FC ก็รอคอยเวลานี้มานานแล้วนะครับผมกับเกี่ยวกับเจนนี่ซีโฟก็อย่างที่บอกว่าก็โดน
ขอบคุณค่ะ
พักการทำงานไปกี่วัน
เป็นเดือนค่ะ
เดือนหนึ่งเนาะก็
เดือนกว่า
รู้สึกว่าลูกๆเริ่มหิวข้าวแล้วเราก็ทำใจลำบากพักงานไปเดือนหนึ่งก็ค่าไฟก็เรียกร้องหารถกระดังงวดงวดงวดที่พัก2 เดือนก็ลำบากใจกันนอนบ่หลับพี่น้องเพราะแล้วมือนี้ก็ถือว่าเป็นมือสำคัญดี
ค่ะ
EP 50นะครับผมบริษัทโตเกียวมิวสิกก็ป่าประกาศไปแล้วว่าเบื้องต้นว่าอนุญาตให้เจนนี่ซีโฟกลับมาทำงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมก็สามารถออกสื่อได้ทำงานปกติแล้วนะครับผมก็ขอให้แฟนๆให้กำลังใจน้องวันนี้กับกลุ่มปิด EP 50 แฟนคลับโตเกียวมิวสิกแฟนคลับเจนนี่ซีโฟ
ค่ะ
วันนี้อยากดูการแสดงแบบไหนอยากติดตามอะไรอย่าลืมให้มาให้กำลังใจน้องเจนนี่นะครับผมที่กลุ่มปิด EP 50 คืนนี้ด้วยไก่ทองชาละวัน
ค่ะ
ได้เล่นอะไรกับเขาไหมนี่
เล่นค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจมากค่ะ
เธอหายไปเดือนหนึ่งเธอรู้สึกยังไงบ้าง
คิดถึงหน้าเวที <laughs> คิดถึงหน้าเวทีคิดถึงน้อง
จริงๆแล้ว FC ก็เรียกว่าสงสารน้องเจนนี่น้องเพิ่งออกบ้านออกรถมีบ้านมีรถค่ะเข้าใจอยู่พี่น้องทุกอย่างมันก็เป็นการเรียนรู้เนาะคนเราไม่พลาดก็ไม่เติบโตไม่ผิดก็ไม่เติบโตไม่พัฒนาเพราะฉะนั้นแล้วยูซื้อเกิดขึ้นมามันเก่งบ่แม่นหรอกคนพี่น้องมันก็ต้องพลาดในหลักพี่น้องแต่ข่อยก็ยังพลาดยังผิดได้เพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บความผิดพลาดตรงนี้เป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนาต่อไปเนาะเพราะเจนนี่คือสีสันของค่ายโตเกียวเพราะฉะนั้นแล้วก็ลุย
ๆค่ะ ค่ะ ลุยอย่างเดียวค่ะ
ลุยบ่นี่
ลุยค่ะพร้อมลุย
หายเครียดหรือยังเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นแบบว่าต่างๆคนด่าทั้งประเทศอะไรเงี้ยรู้สึกแบบยังไงบ้างแบบเฮ้ยฉันเจอแบบว่าคนด่าหนักทั้งประเทศทั้งภาคอะไรเงี้ยทุกคนแทบจะด่าฉันเลยแล้ววันนี้เราได้อะไรจากตรงนั้นบ้าง
ก็ได้หนึ่งได้สติมากกว่าค่ะได้สติแล้วก็ได้แบบว่าบทเรียนนะคะก็คือความผิดพลาดนั้นเราก็เก็บมาเป็นบทเรียนว่าอย่าทำผิดซ้ำสองค่ะก็เป็นครั้งแรกเนาะบอลเนาะที่หนูเฮ็ดผิด กับใครกับข้าง ที่เกี่ยวกับเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกไหม
ถามว่าทำผิดกับค่ายไหมไม่ได้ผิดกับค่ายผิดกับคนอื่นแล้วกระทบค่ายมากกว่า
ไม่ผิดกับค่าย ค่ะ ใช่อ๋อค่ะ
นะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วก็เธอเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นบทเรียนให้กับน้องๆนะ
ค่ะ
แพ้ถูกไหมน้องๆก็จะอุ๊ยตายแล้วคนกูเฮ็ดก็จีนี่เนี่ยกูก็สิเจอแบบนี้แบบนี้ถือว่าเป็นครูของหลายคนด้วยถ้าอีกมองอีกมุมหนึ่งเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็มองอีกมุมนึงอีก
ค่ะ
โดนด่าคนรู้จักเยอะมากขึ้น
<laughs> ค่ะ
คนก็รอคอยมากขึ้นแต่ถ้าเกิดอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ก็ฝังลงดินเลยนะคะ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะก็
<laughs> ไม่มีแล้ว
ค่ะก็จะเก็บอันไอตัวผิดพลาดนั่นแหละว่าเป็นบทเรียนก็คือไม่มีซ้ำสองหลังจากนี้จากที่เคยดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นก็รอติดตามผลงานด้วยนะคะ
ฝากหน่อยผลงานเพจอะไรกลับมาติดตามหน่อยได้เพราะตอนนี้คนรอคอยเยอะมาก
ฝากติดตามด้วยนะคะกับเพจของน้องเจนนี่นะคะเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกเพจหรือว่าเฟซเจนนี่ซีโฟนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานเร็วๆนี้ด้วยแล้วก็กับโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะคะที่ได้วางแผนกันไว้นะคะเดี๋ยวน้องเจนก็จะค่อยๆทยอยลงนะคะฝากทุกคนเอ็นดูเมตตาสามารถจ้างงานได้แล้วนะคะ
มารอบนี้บอกเลยว่าเตรียมรับชมกับ เจนนี่ generation ใหม่ล่าสุดที่บอสบิ๊กก็วางไว้ให้แล้วแต่ว่าขอให้แบบว่าโอเคเปิดทางตรงนี้ก่อนแล้วก็ในรูปแบบโฉมใหม่เร็วๆนี้เจอกับเจนนี่ครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณบอสด้วยนะ
ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่ง ได้นักร้องใหม่นะจ๊ะนักร้องใหม่ล่าสุด แต่คนละคนนะกับนักร้องที่เราจะเปิดตัวคืนนี้ คนละคนนะ ไม่ใช่คนนี้นะจ๊ะ
ซื้อบัตรเลยค่ะ รีบๆเลยนะคะ